เป็นไง สะดวกดีนะ ฉันลองเพาะเลี้ยง factor ปลดขีดจำกัดลงในร่างกายของเจ้าพวกไร้ค่าบางตัว เราเรียกพวกมันว่า รีเฟสเซอร์พรร่าง Spitter ผลข้างเคียงจากการเพาะเลี้ยง ทำให้บุคลิกภาพของพวกมันแยกออกจากกัน แต่พวกมันก็อึดใช้ได้ แถมยังผลิตเป็นจำนวนมากได้ง่ายอีกด้วย เหมาะมากเลยล่ะ สำหรับใช้เป็นบอดี้การ์ดให้เจ้าหน้าที่ระดับสูง ในที่สุด เจ้าพวกไร้ค่านั่นก็ใช้ประโยชน์ได้สักที
ทำไมพวกนั้นถึงไม่ทำอะไรฉันเลยล่ะ
เพราะเธอเป็นแขกของฉันไงล่ะ มีนา ฉันไม่ยอมให้ใครมาขัดขวางการพบกันอีกครั้งของพวกเราสองคนหรอกนะ
ทำไมเธอถึงทำแบบนี้ล่ะ นาแร เธอจะฆ่ายุนจริงๆเหรอ เราจะต้องฆ่าเธอจริงๆงั้นเหรอ หยุดเถอะนะ นี่มันบ้าไปแล้ว ฉันดูว่าเธอไม่ใช่คนแบบนั้นสักหน่อย ขืนเป็นแบบนี้ ฉันจะต้องสู้กับเธอนะ
ไม่เข้าใจเลย เธอพยายามจะช่วยแม่นั่นทำไม ฉันลองถามมันดูแล้ว พวกเธอสองคนก็ไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นด้วยซ้ำ
พูดอะไรของเธอน่ะ ยังไงฉันก็ต้องช่วยยุนอยู่แล้ว ชีวิตของเธอตกอยู่ในอันตรายนะ
งั้นเหรอ ช่างเป็นคุณธรรมที่น่าชื่นชมจริงๆ การช่วยคนที่ตกอยู่ในอันตรายนะเป็นสิ่งที่ถูกต้องสินะ ขอถามอะไรหน่อยสิ มีนา ฉันอยากรู้นะ ว่าทำไมเธอ ถึงไม่ช่วยน้องชายของฉันบ้าง
อะไรนะ
ช่างเหอะ ฟังคำแก้ตัวของเธอไป มันก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมา นาจินเองก็ตายไปแล้ว เขาไม่มีทางได้ยินมันอีกแล้ว จริงไหมล่ะ มีนา
หมายความว่ายังไงอะ
เธอรู้ดีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ว่าเขาน่ะปลื้มเธอมากกว่าฉันซะอีก เขาเอาแต่ตามเธอไปไหนต่อไหน เหมือนลูกหมาเลย เด็กโง่เอ้ย ฉันน่าจะห้ามเขา
ไม่ใช่นะ มันไม่ใช่แบบนั้น ตอนนั้นฉันมีเหตุผลนะ นาแรฉันอธิบายทุกอย่างได้นะ ช่วยฟังฉันหน่อยเถอะ
หุบปาก น้องชายของฉัน นาจิน มือของเธอเปื้อนเลือดของเขา จะปฏิเสธยังไง พูดสิว่าเธอไม่ได้ฆ่าเขา
แต่ว่า
รู้อะไรไหม มีนา เธอไม่มีทางเข้าใจหรอก ว่าที่ได้กลับมามีชีวิตแบบนี้ ฉันต้องเจออะไรบ้าง ตั้งแต่วันนั้น ชีวิตของฉันเหมือนกับอยู่ในนรก แต่ในที่สุด ฉันก็ได้จบความทรมานนี้สักที เธอ หรือไม่ก็ฉัน ที่จะต้องตาย
ฉัน ฉัน
ยูมินะ ให้ตายสิเธอเป็นคนเดียวที่จัดการยายนั่นได้นะช่วยหัวหน้าทีได้โปรดเถอะ ฉันรู้ว่าฉันก่อเรื่องวุ่นวายให้เธอมาตลอด และฉันก็รู้ว่าเธอมีเหตุผลมากมายที่จะเกลียดพวกเราแต่ได้โปรดเถอะขอร้องล่ะ ให้กราบเท้าเลยก็ได้ฉันยอมทำทุกอย่างขอร้องล่ะ ช่วยหัวหน้าของเราด้วย
ยูจินระวัง ยูจินยูจิน ตื่นสิได้โปรด
ไม่นะ
รออะไรอยู่ล่ะ มีนา เพื่อนร่วมทีมคนสำคัญของเธอ ยังบอกให้เธอฆ่าฉันเลย
แต่ว่า
อย่าทำให้ฉันผิดหวังสิ วันเวลาในอดีตของเราน่ะ มันไม่มีทางกลับมาอีกแล้วล่ะ เพราะฉะนั้น รีบเข้ามาได้แล้ว ยายคนตอแหล มันเป็นความผิดของแก มีนา รู้ใช่ไหมว่าจะต้องทำยังไง เอาล่ะเธอจะทำยังไง เวลาเหลืออีกไม่มากแล้วนะ มีนา
นารา ได้โปรดเถอะพอได้แล้ว
เธอ แข็งแกร่งอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆ เป็นอีกครั้ง ที่เธอเปล่งประกายเหมือนตัวเอง เหมือนแต่ก่อนไม่มีผิดเลย ของมีตำหนิไร้คุณภาพอย่างฉันน่ะ ไม่มีโอกาสอยู่แล้ว ฉันรู้มาตั้งแต่ต้นแล้ว ว่ามัน จะต้องลงเอยแบบนี้
นารา เดี๋ยวสิ เธอ ร่างกายของเธอมันกำลังสลายตัว
ถึงเวลาแล้วล่ะ
คำเตือน ส่วนผสมของ Progressive Factor มีปริมาณถึงขีดจำกัดแล้ว เนื้อเยื่อกำลังจะถูกทำลาย โปรดหยุดกิจกรรมทุกประเภทโดยทันที และเริ่มการรักษาด้วยวิธีแช่แข็ง
อะไรกันน่ะเสียงคอมพิวเตอร์นั่นมาจากไหนกัน
ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันจะต้องตาย ถึงซินดิเคต จะมีเทคโนโลยีก้าวหน้าแค่ไหน แต่พวกเขาก็ไม่ได้เป็นผู้วิเศษ ร่างกายของฉัน มันพังเกินเยียวยาแล้ว ตั้งแต่วันนั้น ตอนที่พลังเคาน์เตอร์ของเธอตื่นขึ้นมา ทำให้คลื่นการพังทลายซัดผ่านตัวฉันเต็มๆยาแค่นั้น ช่วยอะไรฉันไม่ได้มากนักหรอก
คลื่นของการพังทลายที่เกิดจากการตื่นขึ้นของพลัง หรือว่า
เจ้าโง่เอ้ยอย่าเม่อสิ
เอ้ย ขอโทษนะครับอาจารย์ ผมกำลังคิดอะไรบางอย่างอยู่นะ ว่าแต่คุณรู้อะไรเกี่ยวกับปรากฏการณ์พังทลายที่เกิดจากการตื่นขึ้นของพลังของเคาน์เตอร์หรือเปล่าครับ
การพังทลายจากการตื่น อยู่ๆทำไมถึงนึกถามเรื่องแบบนี้ขึ้นมาล่ะ ตอนที่พลังเคาน์เตอร์เกรดสูง ตื่นขึ้นมาครั้งแรก บริเวณรอบตัวเคาน์เตอร์คนนั้นก็จะเกิดการพังทลายเนื่องจากปรากฏการณ์ CounterSide
มันก็แค่นั้นแหละครับ แล้วปกติการพังทลายจะกินบริเวณกว้างมากไหมครับ มันจะแผ่ขยายไปหลายกิโลเมตรได้ไหม
เพ้อเจ้อนะ การพังทลายจากการตื่นขึ้นของพลังนะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆอยู่แล้ว ถึงจะเป็นเคาน์เตอร์เกรด A อย่างดีก็น่าจะแค่10 กว่าเมตรเอง ส่วนใหญ่ไม่มีอาการอะไรด้วยซ้ำ นอกจากนอนฝันร้าย ที่แย่ที่สุดก็อาจจะมีวัตถุคอรับหลุดออกมา 2-3 ตัว หลายกิโลเมตรงั้นเหรอ ตลกนะ
เป็นไปไม่ได้สินะ แสดงว่าการที่เคาน์เตอร์เกรดซีจะทำให้เกิดการพังทลายเพราะว่าพลังที่ตื่นขึ้นมานั้นมัน
นี่ พูดพึมพำอะไรนะ
<laughs> ไม่มีอะไรหรอกครับ ระวังครับ เฮ้ยหวยคู่
แต่ ฉันยังมีไพ่ตายอีกใบ
นั่นมัน อะไรอะ
นี่เป็นของที่ผู้ชายแปลกๆคนนั้นให้ฉันมายังไงล่ะ เขาบอกว่า เขาสกัดมันจากร่างกายของเธอ แล้วก็บอกให้ฉันใช้มัน ตอนที่กำลังจะตาย สิ่งนี้มีพลังมหาศาล ถึงขนาดทำให้ Progressive Factor กลายเป็นของเด็กเล่นเลยล่ะ
อย่านะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นมันคืออะไร
ฉันก็ไม่ได้ไร้เดียงสาถึงขนาดที่จะเชื่อคำพูดของคนแปลกหน้าหรอกนะ เขาก็คงจะเห็นฉันเป็นหนูทดลองตัวหนึ่ง มันก็เท่านั้น แต่ฉันไม่สนหรอก นี่ ถ้าฉันได้ฆ่าเธอด้วยมือของตัวเอง นี่ห้องบังคับการ มีคำเตือนด่วนมากสำหรับหน่วยเฟนเรียค่ะ ตรวจพบปฏิกิริยาที่มีพลังรุนแรงมากณตำแหน่งที่ปฏิบัติการ แต่ ปริมาณของมัน เยอะจนไม่สามารถวัดได้ค่ะอ๋อ วัดไม่ได้เหรอ รังสีคอร์รัปชันเหรอ ไม่ทราบรูปแบบค่ะ ไม่ตรงกับฐานข้อมูลขององค์การบริหารโลกเลยอ๋อ เดี๋ยวนะคะ ฉันเจอรูปแบบพลังงานจากฐานข้อมูลในระบบของคอฟฟินแล้วค่ะ มันคือ พลังงานจินตภาพประเภทคาริฟ้า อะไรกันนะ ฉันไม่เคยได้ยินเลย ว่าไงนะ ยูบิน ไอ้บ้านั่น นี่มันมากไปแล้วนะ
คำเตือนระดับวิกฤต ตรวจพบ factor สังเคราะห์ที่ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ แนะนำให้นำ factor สังเคราะห์ดังกล่าวออกโดยด่วน แนะนำให้นำออก ระบบเกิดความผิดพลาดอย่างร้ายแรง ระบบหยุดการทำงานอย่างถาวร
นาเร
เด็กใหม่ถอยออกมาเดี๋ยวนี้
นาเรฉันอธิบายทุกอย่างได้นะ ช่วยฟังฉันหน่อยเถอะ
อีบ้าเอ้ย เลิกพูดได้แล้ว
นาเรได้โปรด ฟังที่ฉันพูดก่อนได้ไหม
ฉัน แพ้อย่างนั้นเหรอ ทั้งหมดที่ทำไป สุดท้าย ก็ต้องมาจบแบบนี้ <laughs> โลกนี้ มันช่างโหดร้ายจังเลยนะเธอว่างั้นไหม มีนา
นาเรได้โปรด ฟังที่ฉันพูดก่อนได้ไหม วันนั้น ฉันแค่ใส่นาฬิกาข้อมือที่พี่สาวของฉันให้มาก็เท่านั้นเอง
นี่เธอยังคิดถึงเรื่องนั้นอยู่อีกเหรอ พูดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆแบบนั้นไม่เบื่อบ้างหรือไง พอเถอะ จบมันได้แล้ว
ส่วนนาจิน
หยุดพูด แล้วก็ฆ่าฉันสักทีใหญ่โง่
มันไม่ใช่ ความผิดของฉันนะ
ไอ้บ้าเอ้ย เลิกพูดได้แล้ว ฉันรู้แล้ว ฉันเองก็รู้อยู่แก่ใจฉันรู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของเธอ นั่นยิ่ง ทำให้ฉันรู้สึกแย่กว่าเดิมอีก ไม่เห็นหรือไง ว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรให้ดีขึ้นมา เธอทำให้ฉันกลับเป็นคนได้ไหมล่ะ เธอทำให้น้องชายของฉัน ฟื้นขึ้นมาได้ไหม พ่อของฉันที่ต้องตายเพราะการตื่นของเธอ แม่ของฉัน เธอเอาครอบครัวของฉันกลับมาได้หรือเปล่า ทำไม่ได้ใช่ไหมล่ะ เธอทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะแบบนั้น ถ้ามันจะเป็นแบบนั้น อย่างน้อย ขอให้ฉันได้ตายโดยที่ยังเกลียดเธอ ได้ไหม
นาแร
ได้โปรดเธอ
ฉัน ทำไม่ได้ ฮะ
กำจัดเป้าหมายเรียบร้อยแล้ว สัญญาณชีพหยุดลงแล้ว
ฮะ อะไรกัน นาแร นาแร นี่แกล้งกันใช่ไหม นี่เธอกำลังล้อเล่นฉันอยู่ใช่ไหม บอกสิว่ามันไม่จริงพูดสิ ชินนาแร
ขอโทษนะ มีนา นี่ในครั้งนี้ สักวันฉันจะต้องชดใช้ให้อย่างแน่นอน
การปรับเทียบเกิดข้อผิดพลาดกำลังเริ่มการบูรณะ กำลังซิงค์ 28% กำลังซิงค์ 29% กำลังซิงค์ 30.2%
อ๋อดูเหมือนว่าฝั่งนั้นเองก็มีนักสู้ฝีมือดีอยู่ด้วยเหมือนกันนี่นา
เอายังไงต่อดีคะ ผู้บัญชาการ
รีบไปจากที่นี่กันเถอะ ขืนอยู่ที่นี่ต่อไปเจ้าหนุ่มที่มาแทนผมจะต้องจับได้แน่ๆเราเองก็ไม่อยากดึงดูดความสนใจซะด้วยสิ
รับทราบ แล้วนั่นล่ะคะ
ก็ขอคืนคุณให้เขาไปดีๆก็แล้วกัน การเสียสละอันยิ่งใหญ่สมควรได้รับการตอบแทน
เข้าใจแล้วค่ะ
โอ้ก่อนจะลืมเธอทำได้ดีมากเลยนะ ผมจะไม่ลืมเลย คุณชินนาแร
ขอบคุณสำหรับการรายงานนะคะ เอาล่ะ แล้วตอนนี้คุณมีแผนอะไรไหมคะ
เธอก็น่าจะรู้อยู่แล้วนี่ ที่จริง ฉันก็รู้สึกว่าตัวเองติดหนี้หมอนั่นด้วยซ้ำซึ่งมัน ก็จะไม่เปลี่ยนแปลงหรอกนะ แต่ตอนนี้ หมอนั่นบังอาจใช้ Clifford Factor เพราะฉะนั้น นายูบินก็คือศัตรูของฉัน ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม
เข้าใจแล้วค่ะ
ถ้างั้นฉันไปก่อนนะ อย่าเครียดมากล่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพบกันในปฏิบัติการหน้านะคะ <sighs> อาจารย์คะ ยังจำได้ไหม ที่ฉันบอกว่าฉันปฏิเสธข้อเสนอของยูบินไปนะ ฉันโกหกค่ะ ที่จริง ฉันขอให้เขาพาฉันไปด้วย แต่เขาก็ปฏิเสธ รู้ไหมคะว่าทำไม เขาบอกว่า ถ้าฉันไปอีกคน ก็จะไม่เหลือใครอยู่ข้างอาจารย์แล้ว อาจารย์คะ คุณน่ะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยแม้แต่น้อย
ที่นี่สินะครับ บ้านของคุณน่ะ
เออ ว่าแต่คิดอะไรของนายอยู่นะ ถึงมาส่งฉันแบบนี้ ปกติก็ไม่เห็นจะทำแบบนี้นี่นา
<laughs> นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของงานนะครับ เพราะว่าวันนี้อาจารย์สั่งให้ผมเดินมาส่งคุณโดยเฉพาะเลยล่ะ พอคนเราเจอกันเรื่องแบบนี้เป็นครั้งแรก จะให้พูดยังไงดีล่ะครับ คือ คิดก่อนนะคิดก่อนนะ อ๋อมันก็มักจะมีคำว่าคิดสั้นเกิดขึ้นนะครับ
ไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่คิดสั้นหรอกนะ กลัวว่าฉันจะลงไปนอนร้องไห้กลางถนนหรือไง
<laughs> ไม่ใช่แบบนั้นหรอกนะครับ แต่ว่าคุณรู้หรือเปล่าครับ เครื่องสกัดที่คุณซอถูกจับขังเอาไว้น่ะ มันไม่ได้เดินเครื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว โชคดีจริงๆเลยนะ เธอก็เลยแทบจะไม่เป็นอะไรเลยด้วยซ้ำ ไม่รู้เพราะว่าเครื่องเสีย หรือว่าทำพลาดกันแน่นะ
ช่างมันเถอะ เธอตายไปแล้วนี่นะ ขอบคุณที่อุตส่าห์มาส่งนะ แล้วก็กลับบ้านดีๆแล้วกัน แล้วก็ บอกคนที่บริษัทด้วยนะว่าไม่ต้องเป็นห่วงพรุ่งนี้ฉันจะไปทำงานตามปกติ เข้าใจไหม
<laughs> โอเคครับ โอเคครับ เข้าใจแล้วมีนาเฮ้ยเสียงเปลี่ยนเฉย <laughs> งั้น เจอกันพรุ่งนี้นะครับ
นาจิน
คุณมีนาฟื้นแล้วเหรอครับ
แล้ว นาแรล่ะ ฉันอยู่ที่ไหน
คุณมีนาฟังให้ดีนะครับ ผมพาคุณมาซ่อนตัว แต่เดี๋ยวมันก็ต้องหาเราเจอแน่ๆ เพราะฉะนั้น ช่วยอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ ผมจะล่อพวกมันไปทางอื่น แล้วเดี๋ยวจะกลับมารับ
หา ไม่ อย่านะ ถ้าเธอทำแบบนั้น เธอจะ
ผมบอกคุณแล้วไง ผม จะปกป้องคุณเอง อยู่นี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะรีบกลับมา เฮ้ย ไอตัวประหลาด มาจับฉันสิ ทางนี้
ไม่ ไม่ อย่าไปนะ อย่าไป นาจิน <laughs> <laughs>